โยมเอาเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง ถ้า ไม่มีใครช่วยอะไรแล้วอยู่คนเดียวนะโดนยิงอยู่กลางป่าคนเดียวทำไงนะไปไหนก็ไปไม่ได้นะ พุทธเจ้าให้ทำยังไงท่านสอนสาวกว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการตาย โยมไม่ต้องนึกอะไร นะ รู้ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวทำจิตให้สงบแค่นั้นเอง เดี๋ยวทุกอย่างราบรื่นเอง นะเพราะนั้นดูพระสูตรนี้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุพึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะเมื่อรอคอยการทำกาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย มีสติสัมปชัญญะเป็นอย่างไรพระองค์สอนสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานทั้งสี่รู้กายเวทนาจิตธรรม พระองค์สอนด้วยอะไรอย่างเดียว อานาปานสติรู้ลมหายใจแค่นี้ นะมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกแค่รู้ลมหายใจเข้าออกสมบูรณ์แล้วสติปัฏฐานสี่ครบโพชฌงค์เจ็ดครบนะวิชาวิมุตติครบโยมสามารถที่จะบรรลุเป็นอริยบุคคลได้ก่อนสิ้นชีวิต นะ นั่นนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะช่วงชิงระหว่างความตาย นะว่าเราจะต้องตายอีกไหมจะต้องมาประสบความทุกข์ความแก่ความเจ็บอีกไหมหรือว่าจะเอาตัวรอดได้นะนั้นทุกคนมีเวลาเพียงชาติเดียวชาตินี้ ในการที่จะช่วงชิงนะ โอกาสเกิดเป็นคนน้อยน้อยมากยากมากนะ เพราะนั้นเกิดมาแล้วชาตินี้ต้องให้คุ้มนะ เพราะเรามีศักยภาพอยู่แล้วในการบรรลุธรรม